สวัสดีค่ะ ยายแรม Channel มาแล้วนะคะ จาก USA ค่ะ มื้อนี้ยายแรมมาพร้อมกับน้องอีสตันค่ะ อ้าว น้องอีสตัน น้องอีสตัน สวัสดีครับนะครับ สวัสดีครับ ผมชื่อน้องอีสตันครับ ผมกี่ขวบครับ บอกท่านผู้ชมสิครับว่าผมกี่ขวบครับ ผม 5 เดือนครับผม <laughs> น่ะ น่ะ ใส่น้ำกันน้ำลายนะคะ เนี่ย ผ้ากันเปื้อนเนี่ย ใส่กันน้ำลาย เพราะ 5 เดือน 6 เดือนเนี่ย เขาน้ำลายเขายืดค่ะ น้องอีสตันน้ำลายยืดแล้วค่ะ เนี่ย เล่น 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 นี่ สวัสดี สวัสดีป้าป้าน้าน้าพี่พี่ๆ หน่อยสิครับ สวัสดีครับ นี่ มองหาของเล่นใหญ่เลย ไหนลิงน้อยหนูไปไหนลูก หาเอาลิงน้อยไหม เอาลิงน้อยไปไหนนะ ลิงน้อยไปไหนนะ ลิงน้อยไปไหนนะ สวัสดีครับทุกๆ คนครับ ผมน้องอีสตันครับ น้องอีตันนอนเต็มอิ่มค่ะ เลยอารมณ์ดีมากเลยนะคะ เนี่ยน้องอีตันอารมณ์ดีค่ะ วันนี้ยายแรมจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับคนว่างงานของคนอเมริกาให้ฟังนะคะ ว่าคนตกงานของคนอเมริกาเนี่ย เขาได้เงินช่วยเหลือจากรัฐบาลยังไงนะคะ สรุปเกริ่นให้ฟังตั้งแต่แรก ๆ นะคะ ตั้งแต่มีโควิดขึ้นมาเนี่ยค่ะ รัฐบาลของอเมริกาเนี่ยเขาก็มีเงินเยียวยาสำหรับคนตกงานนะคะ เพราะว่าคนตกงานเนี่ยเยอะมากเลย lay off lay off ของบริษัทนี่ก็พนักงานก็ถูก lay off เยอะนะคะ ทีนี้รัฐบาลก็เลยเข้ามาช่วยเหลือคนอเมริกานะคะ ที่เขาตกงาน จากอาทิตย์ก่อน จากเดือนที่แล้วนะคะ ก็ประมาณเดือนกว่ามั้งคะ ประมาณที่รัฐบาลช่วยเหลือของคนตกงานนะคะ รอบก่อนนะเขาได้อาทิตย์ละ 600 เหรียญนะคะ คนตกงาน เฉพาะคนตกงานนะคะ ได้อาทิตย์ละ 600 เหรียญค่ะ 600 เหรียญก็ตกเป็นเงินไทยก็ประมาณ 18,600 บาท เยอะอยู่นะคะ อาทิตย์หนึ่ง เขาได้ทุกสัปดาห์นะคะ ไม่ใช่ทุกเดือนนะคะ ได้ทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละ 600 เหรียญค่ะ ทีนี้ เขาก็ได้ประมาณ 16 สัปดาห์นะคะ ทีนี้ 16 สัปดาห์มันก็จะสิ้นสุดเดือนกรกฎานี่ค่ะ เดือนกรกฎาคมนี้ก็คือจะสิ้นสุด 600 สัปดาห์600 ดอล600 เหรียญต่อสัปดาห์นะคะ และทีนี้รัฐบาลก็มาเปลี่ยนแปลงนะคะ พอมันครบ 16 สัปดาห์แล้วเขาก็มีเงินช่วยเหลือรอบที่ 2 อีกสำหรับคนตกงานค่ะ แต่เขาจะลดลงมาอีก เพราะว่ารอบแรกเขาให้เยอะแล้วค่ะ เขาให้เยอะตั้งแต่ 600 เหรียญต่อสัปดาห์ก็ได้เยอะ ได้เยอะสำหรับคนว่างงานนะคะ เผลอๆเนี่ย คนว่างงาน คนตกงานเนี่ย มีรายได้เยอะกว่าคนทำงานนะคะ คนทำงานไม่ได้เยอะเท่าคนตกงานนะคะ <laughs> ที่ยายแรมดูข่าวดูอะไรเนี่ยค่ะเขาได้อาทิตย์ละ600เนี่ยโหเยอะมากเลยนะคะ ขนาดแฟนยายแรมยังได้ไม่เยอะเท่าอาทิตย์ละ600เลยค่ะ ขนาดทำงานค่ะ ทีนี้รัฐบาลก็จะมามัน16 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย มันก็จะสิ้นสุดลงเดือนกรกฎาคมนะคะสำหรับ 600 เหรียญต่อสัปดาห์สำหรับคนตกงานนะคะเขาก็จะมาเปลี่ยนแปลงลดลงมาอีกเกินครึ่งหนึ่งค่ะ ก็จะตั้งแต่เดือนสิงหาคมนะคะเขาก็จะสตาร์ทใหม่ก็คือจะช่วยเหลือให้เหลืออาทิตย์ละ 600 เหรียญค่ะ 600 เหรียญก็ตกเป็นเงินไทยเราก็ประมาณ 6,200 บาทนะคะ มันก็เยอะอยู่นะคะอาทิตย์หนึ่ง เขาก็จะได้ประมาณ 2 เดือนค่ะสำหรับคนตกงาน ก็ได้เยอะนะคะ ก็ช่วยเยอะสำหรับคนตกงานของคนอเมริกานะคะ ที่ผ่านมาอาทิตย์ละ600เนี่ยอู้เยอะมาก เยอะกว่าคนทำงานเสียอีกนะคะ คนทำงานประจำยังไม่ได้เท่าคนตกงานนะคะ ขนาดไม่ได้ไปทำงานยังมีเงินกินนะคะ ได้เยอะกว่าคนทำงานอีกค่ะ คนอเมริกา ก็คือช่วยคนตกงานได้เยอะค่ะ จุนเจือช่วยจนกว่าเขาจะหางานใหม่ทำนะคะ ที่เขาจะได้งานใหม่ เพราะว่าพนักงานเสิร์ฟนี่ก็ได้เงินนะคะ เพราะว่าร้านค้าปิดช่วงที่แล้วเขาก็จะได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งคนละ480 เหรียญนะคะ ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ พนักงานเสิร์ฟที่ร้านค้าเขาปิดค่ะเขาเปิดร้านอาหารไม่ได้อะไรเงี้ยเนาะ อีตันไม่ได้ไปทำงานไม่ได้ค่ะ <laughs> อีตันไม่ได้ไปทำงานก็ไม่ได้ค่ะ กินอย่างเดียวค่ะน้องอีตัน เนอะวันนี้ยายแรมก็มาพูดเรื่อง คนตกงานของอเมริกานะคะว่าได้รับ เงินช่วยเหลือจากรัฐบาลยังไงนะคะ ได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ สรุปก็คือเดือนที่แล้วประมาณ 16 สัปดาห์นะคะ คนว่างงานของคนอเมริกาเนี่ย สรุปก็คือเขาได้คนละ 6 เหรียญต่อสัปดาห์นะคะ คิดเป็นเงินไทยก็ 18,600 บาทค่ะต่อสัปดาห์นะคะ ไม่ได้เป็นเดือนค่ะ และทีนี้ เงินช่วยเหลือ 600 เหรียญต่อสัปดาห์นี่ก็จะหมดจะสิ้นสุดลงแล้วค่ะ จะสิ้นสุดลงแล้วเดือนกรกฎาคมนี้ก็เหลืออีก2-3วันข้างหน้าเนี่ยก็สิ้นสุด สำหรับการจ่ายเงิน 600 เหรียญต่อสัปดาห์สำหรับคนว่างงานนะคะ ทีนี้เขาก็จะได้ใหม่ค่ะ แต่ก็จะลดลงมาเหลือประมาณ 200 เหรียญต่อสัปดาห์นะคะ 200 เหรียญก็ประมาณเงินไทยก็ 6,200 บาทนะคะ ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะคะเขาก็จะได้ต่อเนื่องไปประมาณ 2 เดือนนะคะ ก็ดูสักระยะหนึ่งนะคะว่าโควิดจะหายไปจากโลกนี้หรือเปล่านะคะ ถ้าไม่หายก็คงรัฐบาลก็คงจะช่วยเหลือจุนเจือกันต่อไปนะคะ เพราะว่ามันทำงานไม่ได้เนาะค่ะเนาะ เอาสรุปก็คือ วันนี้น้องอีตันมาพูดเรื่องเงินของคนว่างงาน ยายแรมในความคิดของยายแรมนะคะ คนตกงานคนว่างงานน่ะได้เงินเยอะกว่าคนทำงานนะคะ เพราะว่าได้เยอะมากค่ะ อาทิตย์ละ600เหรียญนี่เยอะจริงๆค่ะ ทีนี้เขาก็จะมาเปลี่ยนแปลง ใหม่นะคะ เพราะว่า สิ้นสุดแล้วค่ะ เดือนกรกฎาคม600เหรียญในสิ้นสุดเดือนกรกฎาคมแล้วค่ะ แล้วเขาก็มีมติใหม่มาบอกว่าจะให้200เหรียญต่อสัปดาห์นะคะสำหรับคนว่างงาน และจะให้ต่อเนื่องไป2เดือนนะคะ สรุปก็คือ มติร่างใหม่ของคนตกงานของอเมริกานะคะ จาก600เหรียญเป็น6จาก600เหรียญต่อสัปดาห์เหลือ200เหรียญต่อสัปดาห์นะคะ ยายแรมมาบอกข่าวแค่นี้ค่ะสำหรับคนไทยที่เป็น citizen หรือว่า คนไทยที่ green card นะคะ ขอให้โชคดีนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ วันนี้น้องอีตันจะกินนิ้วอีกแล้วครับ กินนิ้วอีกแล้วครับ หิวไหมครับเนี่ย <laughs> อ้าว บ๊ายบายหน่อยสิลูกบ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยสิครับ อ้าวบ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยครับ ยิ้มยิ้มหวานหวานสิลูกยิ้มหวานหวานติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก โอเคนะคะ สรุปก็คือ คนว่างงานของอเมริกาเขาจะได้รับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลจาก600เหรียญต่อสัปดาห์ เหลือเป็น200เหรียญต่อสัปดาห์นะคะ ยาวต่อเนื่อง จนถึง2เดือนเลยนะคะ รัฐบาลช่วย คลิปนี้ยายแรมก็มีเรื่องเล่าเท่านี้นะคะ รอชมกันคลิปหน้านะคะ ว่าจะมีอะไรมาบอกกล่าวท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ก็ say bye bye ก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ยายแรมด้วยนะคะ ปักต้นตะไคร้ให้ด้วยนะคะ กับน้องอีสตันค่ะ วันนี้ค่ะ อ่ะ สวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีครับ อย่าเพิ่งกินนิ้วลูก อย่าเพิ่งกินนิ้ว อย่าเพิ่งกินนิ้ว สวัสดีครับ โอ้ย เอาไปทั้งสองมือเลยค่ะ เนี่ยดูสิ เอาไปทั้งสองมือเลยค่ะ ดูสิ ดูเขาสิเนี่ย นี่ นี่ <laughs> ดู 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 อ่ะ กินผ้ากันเปื้อนอีกลูก <laughs> โอ้ย น้องอีตันเอ้ย บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ